มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ สำหรับน้องฮักแพง วรัญญาพร พรคือกันนะครับเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งชื่อว่ารัตนาพร น้องฮักแพงชื่อว่าวรัญญาพร อาภรณ์เหมือนกันนะ คำว่าพรเขียนเหมือนกัน แปลกบ่ครับ มันเหมือนกับมีอะไรคล้ายกัน หลายสิ่งหลายอย่างครับ ฟังแล้วขนลุก เพราะว่าหยัง เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือ การติดต่อหาบอสโจหรือพ่อโจคล้ายๆ กัน น้องมีสิ่งที่ให้คนค้นหาคล้ายๆ กันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือน้องรัตนาพรเพชรบ้านแพงก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีความมุมานะมาก พยายามมาก แล้วก็จนประสบความสำเร็จในที่สุด ส่วนน้องฮักแพงก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล มีความพยายามคือกัน ความพยายามสองคนนี้แทบจะบ่แตกต่างกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาก่อน เป็นพี่ 1 ปี น้องวรัญญาพรหรือน้องฮักแพงเข้ามาทีหลัง จุดเริ่มต้นก็คือมาออดิชั่นหลังเวทีเหมือนๆ กัน กับแม่ มากับแม่นะครับ และก็จุดเริ่มต้นเลยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งจำได้บ่ครับ ที่น้องเข้ามาครั้งแรก คลิปแรกของน้องก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการ คลิปนั้นคนดูเป็นล้าน ตอนนี้น่าจะ 3 ล้านแล้ว คลิปของน้องฮักแพงหรือวรัญญาพรคือกัน 1 ล้านวิวภายใน 1 วัน แต่ 1 ล้านวิวตรงนี้ของน้องฮักแพงนี่ในเพจนะครับ ส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ในยูทูบนะ แตกต่างกันตรงนี้ บาดนี้ จุดเริ่มต้นก็คือการมาออดิชั่นหลังเวทีคล้ายๆ กัน บ้านน้องกับบ้านงานห่างกัน 1 กิโลเมตร เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ห่างจากบ้านงานที่ไปมื้อไปออดิชั่น 1 กิโลประมาณนั้นนะครับ บ้านน้องฮักแพงก็ห่างจากบ้านงานที่ไปออดิชั่นก็ประมาณ 1 กิโลเมตรเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือน้องอุ๋งอิ๋งจะถนัดเพลงลูกทุ่ง เพลงอินดี้ เพลงลูกทุ่งต่างๆ ส่วนน้องฮักแพงสังวาสจะไปทางหมอลำ ถนัดทางหมอลำนะครับ เด็กสองคนนี้น่าสนับสนุนนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีความ เริ่มต้นคล้ายๆกันนะครับ ให้การสนับสนุนน้องฮักแพงนำแน่เด้อครับพี่น้อง ไหนๆเราก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ ให้โอกาสน้องฮักแพงอีกสักคนหนึ่งนะครับ คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ